เพราะอยากร่ำอยากรวยเหมือนอย่างเพื่อนบ้านคนอื่นๆทำให้ประกิจ จิตใจภักดิ์ เกษตรกรชาวตำบลนายงเหนืออำเภอนายงจังหวัดตรัง ทุ่มลงทุนทำเกษตรเชิงเดี่ยว ด้วยการทำฟาร์มเลี้ยงหมูและโรงสีข้าวขนาดใหญ่เมื่อช่วงปี 2539 หรือเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับไม่เป็นไปอย่างที่มุ่งหวัง เนื่องจากราคาหมูตกต่ำ ในขณะที่ต้นทุนค่าอาหารและโรงเรือนที่ใช้เลี้ยงกลับแพงลิบลิ่ว ทำให้เขาขาดทุนในครั้งนั้นเป็นเงินกว่า 200,000 บาท
สร้างแปลง 500 ไร่
เดิมครอบครัวของผมซึ่งทำอาชีพเชิงเดี่ยวครับผมทำสวนยางครับผม
นะครับในศูนย์เรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดตรังที่โรงรังดีหมู่
หลังจากทำสวนยางแล้วก็ได้ทำ อาชีพการเลี้ยงสัตว์
10 ก็ได้
เช่นการเลี้ยงหมูครับผม
รับการเลือกตั้งจากเกษตรกรให้เป็นประธานศูนย์เรียนรู้
ด้วยผมยังเป็นเด็กหนุ่มก็ได้ มีความกระตือรือร้น
แล้วก็
โดยการ
ในศูนย์เรียนรู้นั้น
เลี้ยงหมูเกือบ 100 ตัวครับผม แต่ด้วยทางผมมีอาชีพเชิงเดี่ยว
งานของ
เลยต้องประสบปัญหา
ด้านประมงด้านปศุสัตว์ด้านพืช
ด้านการเงินครับผม พอช่วงปี 2539 ถึง 40เกิดฟองสบู่ครับผม
มีครบทุกอย่าง โดยเกษตรและสหกรณ์เป็น
เศรษฐกิจตก
ตั้งงบ4 ล้านบาทไป
ทำให้ครอบครัวของผมซึ่งประกอบอาชีพ
ปรับพื้นที่ แล้วก็
ทำสวนยางต้องประสบปัญหาด้านการเงินครับผม
พอมาปี 2000
ภายหลังจากการขาดทุน เขาได้นั่งทบทวนถึงความผิดพลาด และพบว่าการทำงานทุกอย่างต้องอาศัยประสบการณ์ ความชำนาญ และสิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้จักประมาณศักยภาพของตนเองและปัจจัยแวดล้อม ในที่สุดเขาจึงได้ลงมือศึกษาเรียนรู้ หาวิธีที่จะใช้หนี้สินที่เกิดขึ้น ซึ่งเงิน 200,000 บาทในสมัยนั้นนับว่าสูงมาก หากเทียบกับปัจจุบัน
ก็โชคดีครับผมได้ดูข่าวทางทีวี
พอ
ของโครงการของพระราชดำริ
โครงการบริหารจัดการน้ำก็เกี่ยวข้องก็
ของในหลวง เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครับผม
เพราะว่าเรื่องน้ำ
หลังจากนั้นก็ได้มาคิดปรึกษากับแม่
ที่ คนเราต้องมีวัฒนธรรม ซึ่งกันและกัน
ว่าเราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ครับผม
คนเราถ้าขาดวัฒนธรรมมัน
โดยยึดหลักปรัชญาของในหลวง
ก็ทำงานไม่ได้ ผมก็ใช้โครงการ
หลังจากนั้นก็ได้มาปรับพื้นที่
ของ
ซึ่ง
ใช้พระดำริ
พื้นที่เดิมเป็นพื้นที่นาครับผม
ของในหลวงนะครับ
ได้ซื้อดินมาปรับพื้นที่
ที่ว่าระเบิดจากข้างใน
เพื่อจะปลูกไม้ผล
ในที่สุดจึงพบว่าการทำเกษตรผสมผสานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือแนวทางที่จะทำให้เขาสามารถปลดเปลื้องหนี้สินและประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพได้ เขาจึงเริ่มลงมือปลูกพืชผักผลไม้ โดยเริ่มจากไร่นาสวนผสมขนาดเล็กๆ แล้วจึงเพิ่มปริมาณมากขึ้นตามกำลังของตนเอง
หลังจากทำสวนผสมผสานแล้วก็ได้มีการปรับพื้นที่ใหม่ขยายพื้นที่ครับผม ครับมาปลูกพืชรายวัน ก็ได้มาปลูกพืชผักต่างๆ เช่นมะนาวครับผมมะนาวพริกมะเขือ เพื่อจะเป็น อาชีพรายวันให้ได้ครับผม หลังจากมีอาชีพรายวันแล้ว ผมก็ได้ปรับพื้นที่ใหม่ขยายพื้นที่ใหม่ครับผม เพื่อสร้างอาชีพเสริมอาชีพรายสัปดาห์ครับผม ก็ได้มาปลูก พืชผักพื้นบ้าน เช่นพวกผักเมียง ผักหวานป่ายอดมะม่วงหิมพานต์ครับผม
จากการทุ่มเท ขยันหมั่นเพียร และอดออม ทำให้วันนี้ประกิจ จิตใจภักดิ์ สามารถพลิกผันชีวิตที่เคยเป็นหนี้สิน ให้กลับมาเป็นเกษตรกรซึ่งประสบความสำเร็จ มีรายได้จากการขายผลผลิตในแต่ละเดือนกว่า 3-4 หมื่นบาท นอกจากนี้เขายังได้รับคัดเลือกเป็นเกษตรกรดีเด่น รวมทั้งได้รับรางวัลต่างๆจากหลายองค์กร ประกิตบอกว่าเขาอาจไม่สามารถประสบความสำเร็จในอาชีพเกษตรกรอย่างวันนี้ได้ หากไม่ได้พบกับแนวทางที่มีคุณค่าต่อเขา รวมทั้งต่อเกษตรกรรายอื่นๆทั่วประเทศ นั่นคือการทำเกษตรผสมผสาน น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการนำชีวิตนั่นเอง